วันนี้มาเลือกสินค้าให้ลูกค้า ลูกค้าสั่งของมาเยอะก็เลยต้องมาซื้อเอง หยิบถุงเดี๋ยวให้พนักงานหยิบถุงนี่หยิบถุงให้15 โล
4 คูณ 5 ถึงครึ่งโล ไม่ถึงโลนะพี่ ครึ่งโล
15 โล
15 โลหนูบดน่าจะยก
แล้วเคิร์กหยิบหนังปลาให้3 ถุง
เอาข้างในให้ไหมข้างในมันเสือนะ
ของซับสาครนะ
ค่ะ
เอาหนังปลา 3 ถุงงั้นให้พนักงานหยิบให้ก็ได้
เหมือนกัน
หยิบทีละอย่าง กล้วยกวน เคิร์กหยิบกล้วยกวน3 ถุง
นั่นถุงละเท่าไหร่
ถุงละโล กล้วยกวนแท้ เชอรี่ถุงหนึ่ง หยิบไปวางเลยเอาเชอรี่เอาวันนี้แหละ เยลลี่10 ห่อ แล้วหยิบเยลลี่10 ห่อ รูปหัวใจ4 ถุงเดี๋ยวเรนโบว์3 ถุง
นี่เหรอ
อันนี้เขาเรียกเรนโบว์ แล้วเดี๋ยวเอา ปลา3 ถุง เป็น10 ถุง เนี่ยไข่นก1 ถุง
นี่
พุทราจีน2 ถุง
ขนาดไหน
โน่นเอาอันโน้นพุทราจีนทางโน้น2 ถุง มา
เนี่ย
มะนาว1 ถุง บ๊วยเค็ม มะขามแช่อิ่ม1 ถุง
อันล่างถุงใหม่กว่า
ระหว่าง
อันนั้นดูถุงเก่า
อันบนมันสีสดกว่าวะล่ะ มะขามแช่อิ่ม อันล่าง
เหมือนกันเนี่ย
เอาไปถุงหนึ่ง บ๊วยเค็ม1 ถุง กล้วยกวน กล้วยกวน5 กิโล ลูกเกด ลูกเกดดำ
ตอนนี้พ่อว่าไหนไม่เอา
ด้วยมะละกอ1 ถุง เอาทุกอย่างแหละวันนี้เพราะว่าลูกค้าเขาสั่งมาทุกอย่าง ทานตะวัน5 โล มะม่วงมาเล5 โล
ไหนเนี่ย
อันนี้เขาเรียกมะม่วงมาเล เอาไป2 ถุงเผื่อเราถุงด้วย บ๊วยสตอ บ๊วยสตอบ๊วยสามรสบ๊วยน้ำผึ้ง อย่างละถุง
เนี่ย
อันนี้บ๊วยแท้บ๊วยเค็ม บ๊วยตัด เนี่ยบ๊วยตัด1 ถุง บ๊วยตัดบ๊วยชิ้น1 ถุง
อาจจะหมดแล้วพี่
มาหยิบของต่อ มะขามจี๊ดจ๊าดถุงหนึ่งมะม่วงหยีถุงหนึ่ง
ไหน
มะขามถุงหนึ่ง
อันไหนเบอร์ไหน
มะขามสีน้ำเงินมะขามเบอร์1สมออีก1 ถุง สมอรอบนี้ดูแล้วเนื้อแน่นหน่อย เอากระเจี๊ยบให้อีกลังหนึ่ง คน ผักหวานให้2 ถุงนะ
หนังปลายังไม่ได้
ผักหวาน2 ถุง หนังปลาอีก3 ถุงยังไม่มาเลย วางตรงไหน
พี่บอกใครแล้ว น้องซางมาแล้วนะแม่
เพิ่งไปหยิบมาปลาหวาน
หนังปลา
เอ้ยหนังปลา
หนังปลาเนี่ยหนูเอาให้
ซื้อของร้านแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวไปซื้อร้านที่สอง เวลามาทีก็ต้องดูหลายร้านอ่ะเพราะว่าสินค้าแต่ละร้านไม่เหมือนกัน บางทีก็ต้องดูความสดความใหม่ด้วย จากร้านแรกมาสู่ร้านที่สอง อ๋อบวยอย่างนี้เขาทำเป็นถุงเล็ก บวยสี
เนี่ยถุงใหญ่
ไหน เอาที่มันรวมสีแล้วอ่ะ เนี่ย มันรวมสีแล้วบวยสีเอาไป3ถุง
แบบไหนที่เขาขายแบบนี้เหรอ
ถุงเท่าไหร่2 โลหรือเปล่า เอาไป3ถุง
2 โล
เขาเขียนวันที่ผลิตไหนลองดูสิวันที่ผลิต12 ธันวาคม 2002โอเค เอาไป3ถุง4ถุงก็แล้วไป4ถุง เยลลี่รสผลไม้กำลังนิยม เยลลี่มะม่วง เยลลี่ส้ม เยลลี่สตรอเบอรี่ ลูกอม3ถุง ลูกอมรสผลไม้ไป3ถุง อันนี้พวกลูกอมโบราณ วิตามินซี กระดาษ4นิ้วกับ8นิ้วอย่างละมัด เปลือกส้ม ถั่วลันเตา5 โล ถั่วปักอ้า5 โล ถั่วเหลือง5 โล ได้2 มัด
สี่ครึ่ง
แล้วถั่วเหลืองอ่ะ
ถั่วเหลืองมีค่ะ
ถั่วเหลือง5 โล ถั่วปักอ้า5 โล ถั่วฝักอ้า5 โลมีป่ะ
มีค่ะ
เอามะเขือเทศเอาหยิบมะเขือเทศไปให้ถุงหนึ่ง
เมื่อกี้นี้พี่เอาคุกกี้นะไม่ใช่ขนมผิงนะ
เอาคุกกี้ ซากุระตรงนี้สวยกว่าตรงนี้เอาไปถุงหนึ่งซากุระ ถุง ภาพนะ